สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบกับตะโกจัดไห้คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะก็มื้อนี้ตะโกก็ว่างๆงานเลื่อยจาก คลิปที่แล้วเนาะไอ้ยูคา8 เมตรเนาะ16 ศอกแล้วไปแล้ว ก็ยังเหลืออีกสะเดาหน่อยต้นนึงยังบ่แล้วดอกแต่ก็พักก่อน ก็มื้อนี้มือว่างๆก็ บ่ฮู้ที่เฮ็ดอิหยังก็ นี่ ปลูกไว้หลายปีแล้วเนาะเถียงนาหน่อย เถียงนาหน่อยตะโกเนาะเถียงนาหน่อยปีกไม้เนาะตะโกเลยไม้ก็เก็บมาเขาให้ก็เก็บมาปลูกไว้ ก็ได้หลังพ่อได้พักกันละ เนี่ยหลังบ่ใหญ่บ่โตดอก ห้องก็ประมาณ7 ศอกเนาะ เนี่ยท่านด้านหน้าก็ยังบ่มีกระได ตะโกก็เลยมาเฮ็ดกระไดเนาะปีกไม้ก็ที่ไปเรื่อยๆมาละเขาให้มาเขาอีตนซาดแล้วเนาะ เขาก็เลยให้มาเนาะ ก็เลย เนี่ยตะโกก็เลยมา ออกไอเดียเนาะมาเฮ็ด ไอ้ บันไดบ้านเนาะยังบ่มีก็เลย บ่ต้องไปจ้างเขาเฮ็ด บ่ต้องไปหาไม้ให้มันยากเนาะ คิดเห็นเลยก็เฮ็ดเอาเองเนาะมาเบิ่งกันพี่น้อง นี่ อันนี้แนวคิดของตะโกเนาะ นี่เฮ็ดให้มันเป็น ขั้นบันไดเนาะ เนี่ยสิได้ ติดเถียงนาไว้ ออกแบบเองเด้อคิดเองพี่น้อง บ่ได้เบิ่งแบบทั้งใดมาดอกเนี่ย มันก็สิประมาณนี้เนาะบันได แผ่นไม้เนี่ยก็จับฉาก พอจับฉากได้แล้วก็ไปหั่นแผ่นไม้มา ก็ให้จับฉากทั้งหมดแหละ แต่เวลานั้น มันก็เป็นสินดีเนาะมันเป็นม่นๆเนี่ยมันเป็นม่นๆมันก็เป็นสินดีเอาแต่เรียบๆเนี่ยไว้ใช้งานมันเนาะ เนี่ยเดี๋ยวตะโกสิไปเจาะเนาะ เนี่ยเดี๋ยวจะไปเจาะเนี่ยซื้อ แนวล็อกมาแล้วล่ะ เนี่ยแนวล็อกมัน ก็เป็นใน ตะปูมุ้งกระเบื้องนี่ละ เนี่ยเดี๋ยวก็สิเจาะออกไปเจาะกันจะข้าวหนึ่ง เพราะว่าตะโกบ่มีไฟฟ้าดอกออกไปเจาะ บ้านหลานอยู่ใกล้นี่แหละบ่ไกลดอก เนี่ยก็สิประมาณนี้เนาะแผ่นแรก เดี๋ยวเบิ่งแผ่นที่สองกัน นี่ก็แผ่นที่สอง เนี่ยคือการออกแบบ นี่แผ่นสองก็ลั่นๆกันมาจักหน่อย เนี่ยตะโกมากไปแล้วล่ะ ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวลน เดี๋ยวออกไปเจาะ เนี่ยมากๆไว้แบบนี้นะลั่นๆกันไป สองแผ่นสามแผ่นเนาะมันสามขันละ นี่แหละเดี๋ยวก็เอานั่นมาใส่อีกเดี๋ยวจะไปเจาะก่อนเดี๋ยวมาประกอบให้เบิ้งเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะสำนีก่อนเดี๋ยวไปเจาะก่อน เนี่ยเนาะพี่น้องนี่พ่อตะโกไปเจาะหูมาเนาะ นี่มาเบิ่งตะโกก็ไปมาร์กมา เนี่ยตัวนั้นเวลาประกอบเขาก็เอานั่นห้องไว้เนาะ นี่ตัวนี้ก็เอาน็อตเกลียวละตะโกว่ามันหันง่ายดี เนี่ย มันบ่ต้องมาตอกโปกๆอยู่ หันเอา เวลาหนึ่งหันไปเนี่ยให้มันเข่าเนี่ย เนี่ยค่อยๆไล่มันไปเรื่อยๆนะมันก็เข่าของมันไปเรื่อยๆ แต่ก็มากมาแล้ว ค่อยคิดค่อยเฮ็ดไปเนาะ มันบ่ค่อย มีตังจ้างเขาดอกเฮ็ดเอาเองแหละ นี่ตอนนี้ตะโกก็ได้ ประมาณเนี้ยเนาะนี่ อันแรก นะเดี๋ยวหัดแน่นๆแล้วมันก็ขี้แน่นแข็งแห้งดอก เนี่ยตะโกก็เจาะหูมาไว้เนี่ยมาก ให้มันเป็นห้อยไม้ไว้เนี่ย เจาะหูมานี่เห็นบ่พี่น้อง เนี่ยอันนี้ก็เจาะหูมาไว้ เดี๋ยวประกอบไปเรื่อยๆเนาะ นี่อันนี้ได้คันนึงแล้วเนาะนี่ ได้แล้วหนึ่งคันแล้วเนี่ย นาน ตะโกก็ได้แล้วหนึ่งคันบัดเนี่ย นั่นแหละสองอันสามอัน ค่อยเฮ็ดไป เอาละประมาณนี้ก่อนเนาะ นี่อันนี้ตะโกก็มาหั่น อันที่สองเนาะมา หั่นอันที่สองใส่แล้วเนาะ แล้วก็เอาไอ้ ถ่านตะโกเด้อเนี่ยอันนี้ ยัดลงเตาเด้อเอามาหนุนก่อน นี่ เอามาห้องก่อน เพื่อให้มันได้สั่นมันก่อน เดี๋ยวจะเอาตัวเนี้ย มาประกบข้าง แล้วก็จะได้เขียนแบบ จะได้เขียนว่าเนี่ยไอ้ตัวมันๆมันเนี่ยเท่าใดเท่าใดเขียนใส่เนี่ยนะ จะได้ไปเจาะมันเนี่ยจะได้เอาไปเจาะ เราจะได้มาประกอบ อันนี้ขึ้นรูปมันก่อน ให้มันได้รูปทรงก่อนนะ นั่นแหละ เดี๋ยวตะโกะใส่อันที่สามต่อพี่น้อง ติดตามเบิ่งเด้อ นี่กับแผ่นที่สามเนาะพี่น้อง นี่ หันไปละ หนึ่งสองสาม เวลานั้นตะโกก็สิดันเขาไต่ล่างมันนี่แหละเนี่ย นี่แหละเขาทั้งไต่มัน เพราะว่ามัน สิได้พอดีนะ เข้าไปสัก5 เส้น เข้าไปทั้ง ไต่ทุนสัก5 เส้น เลื่อนเข้าไป แล้วก็ตูดเข้าไปโอ้หนักเติบเด้อพี่น้อง หนักคัก เนี่ยแล้วก็ ตูดเข้าไปนะ ตูดเข้าไปตอดเข้าไป มันจะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดด้วยปีกไม้ ไม่ต้องไปจ้างเขา เฮ็ดง่ายๆลงทุน จักบาท ประมาณ70 บาทมั่งน็อตซื้อมา นั่นล่ะ เพราะว่ามันต้องใส่หลายตัวอยู่ นี่ก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวตะโกเขียนแบบกันเด้อ นี่ก็ตะโกก็ใส่มาเนาะเบิดคำเลยไปเจาะ มืดน้ำเจาะ เจาะมากมันต้องแม่นเนาะพี่น้อง อันบ่แม่นนี่ เนี่ยมันใส่เนี่ยมันจะ บ่นี่หรอกแล้วมันใส่น็อตยาก มากมันต้องแม่นๆแล้วนตะโกก็มากมาแล้วก็ มาประกอบ เนี่ย เจาะมาประกอบได้ สองละ เหลืออีกอันนึงเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามืดค่ำเลย ตอนนี้ก็ประมาณ ทุ่มกว่าๆแหละ เจาะแล้วก็มืดพอดี ก็เลยสาน้ำเจาะ เพราะว่ามันต้องวัดต้องมาก ตอนนี้ได้สองแล้วนี่ สองขันละเหลือขันนึงเนี่ย เหลือขันนึง แล้วนั่นก็ติด นี่ละ ใส่น้ำหมากนี่ละ เนี่ยมีหมากมันอยู่ ใส่ยากพี่น้อง นี่ก็เป็นอันที่สามเนาะ เนี่ยตะโกะมากไว้เนี่ย ใส่น็อต4ตัว แล้วนั่นก็เคาะให้มันเข้าหมากมัน แล้วก็ใส่น็อตเนี่ยประกอบประมาณเนี่ยเนาะพี่น้อง นั่นละ ตรงมากแล้วก็ขันน็อตเมื่อเขาง่ายมันก็ลงตัวพอดี เฮ็ดง่ายๆพี่น้อง แล้วก็ถาวรนำทนทาน สวยงามนำ เดี๋ยวมื้ออื่นติดตามไอ้ราวบันไดเด้อราวบันไดสวยๆ ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ นี่ได้มาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ห้าวบันได สินสวยๆ <laughs> จักสวยก็บ่สวยเนาะพี่น้อง แล้วแต่เบิ่งเอาเนาะ นี่ ตะโก้ก็สิติดตั้งเข้าไปนี่ นี่ละ มันก็จะออกมาประมาณนี้ละ นี่ละ จักงามบ่งามเนาะมาเบิ่งเนาะนี่เบิ่งลายมัน นี่พี่น้อง นี่ลายมัน สวยอยู่ อันนี้เป็นกระถินนรงค์เนาะ เห็นมันโง่ๆ ตะโก้ก็เก็บมา แต่ว่าจะเผาทานนั่นแหละ ก็เลย บ่ได้เผา เอามาใส่ประโยชน์ เนี่ยเอามาเดี๋ยวก็มาติดตั้งเนาะ เดี๋ยวก็มาเจาะหูเจาะหยังก็ห้อยน็อตใส่ เนี่ยเฮ็ดให้มันงาม ให้มันเป็นชิ้นแม่นหยังดอก สวยดี นั่นแหละ เนี่ย ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ลูกน้องก็หลาย เลี้ยงเขาไว้ เพราะว่า อีตนเขา เนี่ยเนาะงามบ่พี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ นี่ก็ยังมีน็อตเหลืออยู่กับพอดีล็อกได้พอดี นี่น็อตเหลืออยู่อีก 5-6 ตัวเนี่ยก็พอดียิ่งน็อตยิ่งน็อตเลย นั่นแหละเฮ็ดง่ายๆไม่ต้องลงทุนหลาย เนี่ยเฮ็ดได้พี่น้องเบิ่งคลิปตะโกแล้วก็เฮ็ดได้เลย เฮ็ดง่ายหลาย เอาละสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณเนี่ยเนาะพี่น้อง <coughs> สำหรับมื้อนี้ก็ตะโก้ก็ฝากกดติดตามกด ไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ตะโก้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ